สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ Pick a Pile กันค่ะ ในหัวข้อที่ว่าวันนี้ควรรู้อะไรบ้างนะคะ มีผลในวันที่คุณคลิกเข้ามาดูนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยทั่วไปนะคะ ถ้าไม่ตรงแสดงว่าข้อความนั้นไม่ใช่ของคุณนะคะ ขอให้ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคะ มีกองไพ่ให้เลือก 3 กองค่ะ กองหมายเลข 2 3 4 นะคะ เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดสายตาดึงดูดใจเรามากที่สุดนะคะ ใช้ความรู้สึกไม่ใช้ความคิดค่ะ เลือกได้แล้วเราไปกันเลยค่ะ กองแรกนะคะ กองหมายเลข 2 ค่ะ ค่ะ กองหมายเลข 2 นะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าคุณเป็นคนเก่ง มีความสามารถรอบด้านนะคะ ขอให้คุณนะคะ มีจิตใจที่มั่นคงเข้มแข็ง กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ ค้นหาคำตอบภายในจิตใจของตัวเอง แล้วคุณจะพบแสงสว่างค่ะ แล้วเมื่อนั้นนะคะ คุณจะขึ้นตำแหน่งในฐานะผู้นำอย่างแน่นอน นี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ ต่อไปกองหมายเลข 3 นะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าขณะนี้นะคะ คุณมีความวิตกกังวลนอนไม่หลับ รอคอยข่าวสารจากใครบางคนอยู่ ไพ่อยากแนะนำให้คุณนะคะ ใช้เวลานี้หันหน้าไปทำงานหาเงินนะคะ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง นี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ ต่อไปกองหมายเลข 4 นะคะ ค่ะ กองหมายเลข 4 นะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าขณะนี้นะคะ คุณมีความรักล้นใจนะคะ ที่จะมอบให้กับใครคนหนึ่งนะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าขอให้คุณออกไปตะลุยทำตามความปรารถนานั้นด้วยความหวังและศรัทธา แล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับไลค์คอมเมนต์และการติดตามนะคะ มีอยากจะให้ทำหัวข้ออะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ